ทักษิณ ชินวัตรอยู่เมืองนอกแข็งแรงดี แต่พอท่านมาเมืองไทยโรคท่านเยอะมาก ดูแล้วน่าจะแพ้อากาศเมืองไทยแน่ๆ เพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เรือนจำได้ส่งตัวคุณทักษิณไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ แปดสิบแปด พรรษา ชั้น สิบสี่ ซึ่งมีวิวที่หรูหรามองเห็นสนามม้าใจกลางเมือง หลังพบว่าคุณทักษิณนั้นมีอาการนอนไม่หลับแน่นหน้าอก
เออ อา <chuckles>
และมีโรคประจำตัวที่ต้องเฝ้าระวัง คือโรคหัวใจปอดอักเสบความดันโลหิตสูง และยังมีภาวะกระดูกสันหลังเสื่อม
คือในในเบื้องต้นนี่ถือว่าอาการหนักครับ ก็ใช้เวลาครับ แล้วเดี๋ยวยังต้องตรวจอีกหลายอย่าง
ตรงกันข้ามกับตอนอยู่เมืองนอก ท่าน fit and firm สุดๆ ออกกำลังกายหนักหน่วง ไม่ว่าจะเป็นการต่อยมวย
โอ้โหวัยรุ่นมากดูดูโอ้โหคุณตาคุณตา
ยกดัมเบล ว่ายน้ำ หรือจะเป็นการลากลูกสาวทั้งสองคนที่สนนน้ำหนักกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม เล่น snow tubing ท่านก็ทำมาแล้ว แถมยังเลี้ยงหลานได้อย่างคล่องแคล่ว ไม่ได้อุ้มธรรมดา แต่อุ้มและย่อเก็บของได้ด้วย ถ้าไม่แข็งแรงจริงๆ ทำไม่ได้นะคะเนี่ย
เกิดว้ายบินเลยว้าย
แต่ก็อย่างว่าท่านเดินทางมาไกล บินข้ามน้ำข้ามทะเลมา ไหนจะเจ็ตแลกอีก ยังไงก็ขอให้ท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ รวมถึงทุกคนด้วยเช่นกัน ประมาทไม่ได้เลย ดูอย่างเมื่อวานที่สสก้าวไกลเป็นลมกลางสภาสิคะ แต่ตอนนี้อาการก็ปลอดภัยดีแล้ว
กำลังนับคะแนนกันอยู่ใช่ไหมก็ได้ยินเสียง มีคนตะโกนบอกว่ามีคนไม่สบาย ก็รีบวิ่งเข้าไปดู ก็เจอกำลังนอนอยู่แล้วก็ ผมก็สั่งตะโกนบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าให้รีบไปตามหน่วยกู้ชีพเข้ามาแล้วตอนทางนี้เราก็ช่วยกันอยู่นะฮะก็ปรากฏว่า มีอาการหยุดหายใจแล้วก็หัวใจหยุดเต้น ก็ได้ช่วยกันปั๊มนะแล้วก็พอหน่วยกู้ชีพเข้ามาก็เอาคือเครื่องช็อคไฟฟ้าเนี่ยเข้ามากระตุ้นหัวใจ ก็มีการครอบแมสเพื่อบีบออกซิเจนเข้าไป ก็ช่วยกันอยู่สักพักใหญ่ก็หัวใจก็กลับมาเต้นเหมือนเดิม แล้วก็รีบเอาไปส่งโรงพยาบาล แต่ตอนนี้ก็ทราบว่าปลอดภัยดีแล้วครับ
และยังมีสสหญิงอีกท่านของพรรคเพื่อไทย ดรหญิงลินทิพร ที่สะดุดขาเก้าอี้ล้มจนโดนแซะว่าล้อเลียนเพื่อน โดยดรหญิงก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความ บอกโอ้ยเดินมาใส่ส้นสูง สะดุดส้นเท้าและขาเก้าอี้ที่เป็นล้อเลื่อนจะขยับตัว พลิกล้มก็รีบลุกขึ้นนั่งเก้าอี้ก็ยังเป็นเรื่องอีก เลิกมองคนในแง่ร้ายไม่ได้เป็นโรคจิตจะเห็นความเจ็บป่วยของใครเป็นเรื่องสนุก นี่ก็มนุษย์คนหนึ่งคนเจ็บป่วยก็เอาใจช่วย อย่าตีความเกินเลย พอสักทีกับภาพช็อตเดียวตีค่าคนเรียกได้ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยค่ะ